รถตงฟง ห้าแปดศูนย์ หนึ่งจุดห้า ที ตรวจเช็คความเรียบร้อยหลังจากซ่อมบำรุงระบบแอร์ครับ เป็นรถที่มีระบบแอร์สองตอนนะครับ มีแอร์ตอนหน้า มีแอร์ตอนหลังนะครับ แอร์สองตู้ คันนี้เข้าซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์นะครับ ซ่อมเชิงฟื้นฟูและป้องกัน นะฮะ นี่ก็มี ชุดลูกปืนนะฮะ ถอดชุดลูกปืน เปลี่ยนชุดลูกปืนปาดหน้าเจียจานนะครับ ปรับตั้งระยะห่างหน้าคลัตช์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์ เปลี่ยน receiver dryer นะครับ ตัวนี้ receiver dryer ตัวนี้จะควรเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะฮะ สามหมื่น โล นะครับ ตัวนี้ หกหมื่น แล้วใน ขยับลงมานะครับ ส่องกล้องเช็คดูตู้แอร์นะฮะ ตู้แอร์อัดแรงดันเช็ครั่วนะครับ ส่องกล้องดูในตู้สะอาดไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วก็เปลี่ยน expansion valve นะครับ expansion valve ที่ควรเปลี่ยนนะฮะ ปอปา ที่ หกหมื่น โลนะหรือ สาม ปี ในส่วนอื่นนะครับ มอเตอร์พัดลมใช้งานได้นะฮะ คอมแอร์ถอดออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คตัวปรับความเย็นตัดต่อปกตินะฮะ ท่อน้ำยาแอร์ก็ปกติ สวิตช์ pressure ต่างๆ สั่งงานปกตินะครับ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าความร้อนถึงนะครับ ก็จะสั่งช่วย คอมแอร์เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ ทำงานได้นิ่งได้เงียบครับ เป็นการซ่อมบำรุงก่อนนะครับ การใช้งานไปแล้ว เจ็ด ปี แปด ปี ลูกปืนต่างๆก็จะเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้พัดลม อีกตัวหนึ่งทำงานนะครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว แอร์ตัดนะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด คอมทำงาน พัดลมทำงานหนึ่งตัวนะครับ ถ้าความร้อนถึงก็จะทำสองตัว เป็นการซ่อมบำรุงนะครับ ยืดอายุคอมนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คอมก็จะสึกหรอลงไปเรื่อยๆ ไม่ถ่ายน้ำมันคอม ไม่เปลี่ยนลูกปืนนะครับ มันก็เสื่อมสภาพลงไป เดี๋ยวแอร์เสีย ต้องรออะไร ต้องหาอะไร ต้องเปลี่ยนคอม จะยุ่งครับ ตอนนี้แอร์เย็นตัดต่อปกติครับ แอร์ตัดนะครับ เสียงการทำงานนิ่งเงียบ ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ คอมทำงานครับ รอบเดินเบานะครับ รถใช้งานไปแล้วนะครับ หกเก้าเก้าสองห้า หรือ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ รถ เจ็ด ปีนะครับ ได้รับการซ่อมบำรุง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนไดเออร์ ทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์ หลังซ่อมนะครับ ตอนนี้เดินเบาตู้หน้าทำความเย็นได้ที่ ห้า องศา ตู้หลังได้อยู่ เก้า องศานะครับ ควรตรวจเช็คระบบแอร์นะครับ ใช้รถลองติดต่อศูนย์บริการเช็คราคาอะไหล่แอร์ดูนะครับ ว่าคอมแอร์เราราคาเท่าไหร่ แผงแอร์ราคาเท่าไหร่ ตู้แอร์ราคาเท่าไหร่นะครับ จะได้รู้ราคา จะได้รีบดูแลรักษาระบบแอร์ครับ แนะนำนะครับ หลังใช้แอร์แต่ละวันก่อนดับเครื่องนะครับ ให้เราปิดสวิตช์ เอ ซี ก่อนถึงบ้าน สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ พัดลมจากตู้แอร์ก็จะเป่าความเย็นในรถนะฮะ ออกมานะครับ แล้วก็จะได้ระบายน้ำทิ้งลงข้างล่าง ตู้แอร์ก็ไม่มีน้ำขัง เวลาเปิดใช้งานตอนเช้าก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นอับ เหม็นเปรี้ยว ตู้ก็ไม่ผุไวนะครับ แล้วเราก็ประหยัดน้ำมันด้วย ตอนนี้คอมไม่ทำงานนะครับ เพราะเราไม่ได้เปิด เอ ซี เขาก็จะไล่ความเย็นตรงนี้ออกไป น้ำทิ้งก็จะระบายลงท่อน้ำทิ้งด้านล่างนะครับ น้ำไม่ขังในตู้แอร์ครับ ผมจะแนะนำให้เจ้าของรถที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับ ซื้อตัวเทอร์โมมิเตอร์ วัดความเย็นดูนะ คันนี้เราวัดความเย็นจากช่องลมจากสายสีขาวนะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ความเย็นตู้หน้าได้อยู่ที่ สามจุดแปด แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ตู้หลังได้อยู่ที่ตอนนี้ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่ ถ้าวันหนึ่งความเย็นของเราเปิดน้ำยาแอร์เหมือนเดิมนะครับ เปิดความเย็นสุดเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ที่ สี่ องศา ไม่ได้ที่ เจ็ด องศา กลายเป็นว่าตู้หน้าขึ้นมา เก้า องศา สิบ องศา สิบเอ็ด องศา สิบสอง สิบสาม องศา แสดงว่าระบบแอร์เรารั่วนะครับ การมีเทอร์โมมิเตอร์ติดรถเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่าแอร์เราเย็นคงที่ไหม เย็นเหมือนเดิมไหม ถ้าความเย็นมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสูงขึ้น ก็แสดงว่าระบบแอร์เราอาจจะมีจุดรั่วซึม เพราะรถรุ่นใหม่ๆไม่มีตาแก้วนะครับ ฉะนั้นให้สังเกตจากความเย็นครับ ซื้อเทอร์โมมิเตอร์ มีหลายรูปแบบนะครับ ตัววัดอุณหภูมิ นะครับ หาตัวขนาดเล็กๆ เอาแบบที่มีสายนะฮะ แบบที่มีสาย วัด จากช่องลมตรงนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าวันนี้เราเปิดพัดลมประมาณนี้นะครับ ปรับความเย็น สุดเลยนะฮะ สุดเลยนะครับ แล้วเราได้ความเย็นที่ อย่างเงี้ย สี่องศา สี่องศาแอร์ตัดต่อปกติ ถ้าเกิดว่ามันลงมาปุ๊บ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แสดงว่าตัวเทอร์โมเสียนะครับ ไม่ตัด เดี๋ยวตู้เป็นน้ำแข็ง การมีเทอร์โมมันสามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่างนะครับ ทั้ง ความเย็นคงที่ก็แสดงว่าปริมาณน้ำยาแอร์เท่าเดิมไม่รั่วไม่ซึม ถ้าอุณหภูมิลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ ก็แสดงว่า เทอร์โมอาจจะเสีย นะฮะ เราจะได้ดูด้วยว่า วันนี้ข้างนอกฝนตกนะครับ ถ้าฝนตก อากาศเย็นมาก เราอาจจะถือว่าเปิดเทอร์โมเยอะไปนะฮะ มันเย็นเกินความจำเป็นจะได้ปรับได้นะฮะการมีเทอร์โมก็ดีนะฮะอ่ะลอง ซื้อมาติดรถดู อันนี้เราเปิดสุดนะ ถ้าเราเปิด สัก สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงเช้า เมื่อกี้เราเปิดประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงก็ขึ้นมาประมาณ ห้าจุดเก้า นะครับ ตอนนี้ จะได้สังเกตดูนะครับ รถเดินเบานะครับ ระบบ แอร์ทำงานได้ดีครับ เปิดแอร์นะครับ พัดลมจะทำงานตัวเดียวนะครับ ถ้าความร้อนระบบแอร์ถึงนะครับ ความร้อนหม้อน้ำถึง พัดลมอีกตัวก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้ความร้อนยังไม่ถึงครับ คอมแอร์ได้รับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมนะครับ เปลี่ยนลูกปืน เช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานสบายใจ เปลี่ยนตัว expansion valve นะ วาล์วฉีดน้ำยาตู้หน้าให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ ถอดแผงแอร์ออกมานะครับ ตัวนี้ ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วให้ เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะครับ ที่ควรเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลเรียบร้อยนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดตัวแผงออยล์ด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝา เสียงพัดลมทำงานพร้อมกันสองตัวครับ แอร์ตัด พัดลมหยุด ต้องสังเกตรถด้วยนะครับ ถ้ารถเราได้ยินแต่เสียงพัดลมแล้วไม่มีการตัดต่อ แสดงว่าระบบแอร์เราเย็นไม่ฉ่ำนะครับ รถจะเปลืองน้ำมัน วิ่งทางไกลคอมมีโอกาสสึกหรอได้ ถ้าสึกหรอมากๆคอมล็อกได้นะครับ สังเกตจากการตัดต่อของระบบแอร์ด้วยครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ รถเสร็จนะครับ พร้อมส่งงานพร้อมใช้งานครับ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณครับ